โอเคบ้านโอเคไหมลูกดูย่าดิเนี่ย โอเคไหม
เดี๋ยว
ยัง ขนมลูกยัง
ด้วยครับ No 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 มันสกปรก No no no
เรื่องไงผักสดไปหยิบได้แต่ผักสด
อันนี้ไม่แกะแค่หมู
เอา เอา มือ
อ่ะ
นี่
นี่นี่นี่ ต้องฉีกอันนี้
ใส่
นี่นี่วันนั้นนะ วัด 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 กรอบ
กัดหรือเคี้ยวด้วยนะ
เดี๋ยวเลย อร่อยปะ อร่อยไหมครับ อร่อยไหมเล่า เดี๋ยวให้อร่อย เอา ทิ้งไปทิ้งไปเอาใหม่เอาใหม่นี่เอาใหม่เอาใหม่นี่นี่ที่แม่นี่ ถือ
อย่าคำเล็กๆอย่ายัดหมดนะ ยัดหมดคำเดียวเลยพัฒนา กินไม่ได้ก่อน รอไปดิ ของชอบ
เหลือแล้ว
คุยเพิ่งให้คำยังไม่หมดพอเลยถือคืน คำเล็กๆก็ไม่นะกัดคำเดียวปับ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 เลย กัด
โอ้มันจะหก นี่ครับได้ปะ
ชอบมากเห็นไหม กรอบๆเนี่ยหมูกรอบ
ซื้อไปไว้ติดห้องให้ลูกสักสองห่อนั่นแหละ
ๆดูที่เนี่ย
ชอบกิน
เคี้ยวดู
อ่ะ
<laughs> บ่ายสามเกิดไม่ได้ ต้องนอกบ่ายสามเกิดไม่ได้
หรือเดินอ้อมมาฝั่งนี้เหรอ เส้นเล็กทางไหน ค่ะ ขอบคุณค่ะ อันนี้ของเด็กค่ะ ขอบคุณครับ ของเด็กครับ
โอ้ดูก็ทำดูก็ทำไป ดูทำดูทำดูทำ
ของเด็กเดี๋ยวแม่ป้อนเดี๋ยวแม่ป้อน แล้วก็ไปเอามาดิไปหยิบมาสิเห็นลูกอยู่นี่มีซ่อมป่ะแม่
ไม่ต้องเอาเสือแม่นะ
ซ่อมมีปะ
ต้อง
แล้วตะเกียบป้อนช้อน
นี่สุด
เด็กเส้นใหญ่ นี่ของเด็กครับนี่ครับของเด็กครับโอเคโอเค โอเคโอเคโอเค โอเคครับ โอเค
ไม่ต้องปรุงเลย มีถ้วยพิเศษด้วย
ฮะ
มีถ้วยพิเศษด้วย
เออ ไม่ค่ะ ถ้าถ้วยไม่พิเศษอะเล็กๆแบบเล็กๆอะ
โอ้นี่ไงถ้วยไม่พิเศษด้วย
นั่นกินที่อยุธยาถ้วยแบบนี้สี่ถ้วย
เขาไม่ต้องปรุงเลย
อันนี้อ่ะ เอานะนี่ อร่อยไหม ไอ้บ้า
กินดี เอาชิ้นไหม ไม่ต้องชิ้น ไม่ที่แผ่น
เห็นป่ะ กินก่อน พูดไปนักสามที
เรื่อง
ชอบกิน
ชอบกินเลย ไม่ได้กินพอ ยังไม่หมดแบบพูดกินพอ
น้ำไหน เฮ้ย น้ำก่อน มาดูตัวเองในกล้อง เนี่ยอยู่นี่ ครับไม่ก่อน
กินอะไรเนี่ย กินฝั่งนี้ ถ้าตาไปที่ไหนก็ ได้น้ำพอเนาะไม่ต้องโยกซื้ออะไรนะ เขาใส่พริกไว้ดิ ถ้าไม่ใส่พริกนะอร่อย จะไม่กินหรอก อร่อยละ อิ่มยังตัวอิ่มแล้วมันกับลูก เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว ก๋วยเตี๋ยวเรือปอประทีป
เอาไปกินบ้านเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่าโอเคโอเค โอเคนะก็ซื้อโอเคป่ะ
แค่อุ้ยกูเห็นไหมครับแค่ แต่ทำใหม่ดิเอาไปกินบ้านเอาไหมโอเคไหม เอาไปกินบ้านโอเคไหมลูกหนูย่าดิเนี่ย โอเคไหมเจ๊ เจ๊
อิ่มแล้วครับกลับบ้านแล้วครับ ขอบคุณครับ นี่ค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย
อ๋อไม่ได้ใส่เองอะค่ะเพราะว่ายืดไปได้
แล้วพ่อจอดรถไว้ไหน
พ่อจอดรถไปไหนนะ อ้าวพ่อจอดรถไปไหนเออ พ่อนี่ไงสีแดง ใช่ใช่
ฝั่งนี้เหรอ
ฝั่งนี้ คันสีแดงอะไม่รู้ ใช่คันนั้น